อ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้กับพ่อกับลุงโบคือเก่านั่นแหละครับลุงโบจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาอีกมื้อนึงแหละพี่น้อง มื้อนี้เฮามาทางบ้าน น้อยหน้าสีสุขพี่น้อง หมู่13ตำบลเสาเหล่า อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัด กาฬสินธุ์พี่น้องเอ้า เนี่ยคือบรรยากาศการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาอีก มื้อนึงแหละพี่น้องเอ้า เนี่ยคือยายแพงครับ ยายแพงยกสะดุ้งว่าซั่นว่า เอา เสี้ยนแหวเป็นยุ่งหลังแล้วพี่น้องเป็น background ว่าซั่นว่า พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ มึงยายแพงต่อครับ อ้าวก็พอได้อยู่ได้กินครับผม เบิ่งห้าวแหครับได้บ่ว่าซั่นว่าเอาเบิ่งนำกันพี่น้อง ห้าวแหห้าวแห อ้าวพอได้อยู่ครับโอ้ยคักเลยครับเอา อายะครับ มาเหมือนกันครับ มาบ่จังหวะนี้มาบ่ว่าสั้น อ้าวจังหวะนี้ก็มาพี่น้องโอ้ยได้ปลาคอน้อยน้ำตัวหนึ่งครับเอา ได้ปลาคอน้อยหนึ่งตัวแล้วก็ปลาซิวไอ้ปลาขาว เอาได้อยู่ครับได้อยู่ครับเรื่อยๆครับ เอาได้บ่ได้บ่ อ้าวพ่อได้อยู่ได้กินครับผมอ้าวมึงแย่แพงยกสะดุ้งต่อครับ อ้าวกับพ่อได้ครับพ่อได้ อ้าว อ้าวได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ซ่อมสะดุ้งแล้วเขาเป้าเลยว่าสั่นว่า โอ้ยแน่นอนดีๆครับผมเอา สุดยอดสุดยอด บางนึงไปซ่อมสะดุ้งสะดุ้งบ่ดีว่าสั่น ปลาน้อยติดตาหลายโพด ไปเอาปลาน้อยออกจากตาสะดุ้งก็พี่น้องมันหนักว่าสั่น แต่พอหนักน้ำเนี่ยก็พอสมควรแล้วมันหนักป่าพอมาสั่น เอา ไปกันเรื่อยๆพี่น้อง ได้บ่จังหวะนี้ได้บ่ อ้าวกลับพ่อได้พ่อได้ ยำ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 เลยพี่น้อง โอ้ยปวดโป้ครั้งเนี่ย เบิ่งต่อพี่น้องเบิ่งต่อครับ มา โอ้จังหวะนี้มาอีกแล้วครับปาดที่โถพี่น้องเอ้ย ได้เป็นกอบเป็นกำบาสัน เอาตักเอาตักเอา หลังจากซ่อมสะดุ้งมาละหมานครับ เอาหมานครับได้ครับ เอาต่อครับ อ้าวเต้นออกกะมีพี่น้องเต้นเข่าบ่มีมาแล้วครับ หนึ่งยูบว่าสั้น ไอ้ครับหนึ่งยูบครับ หนึ่งยูบเอาสุดยอด เอาจังหวะนี้มาบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับจังหวะนี้ก็มาคือเก่านั่นแหละครับ เต็มไม้เต็มมือเอา สุดยอดสุดยอด มาละครับ โอ้หลายครับหมานครับ หามันกันเรื่อยๆพี่น้อง ปลาแห้งแดดออกแห้งปลาเขาหลายมานี่พี่น้อง ขวดโพ่ครับเนี่ย เอาเราไปเปลี่ยนสะดุ้งมาบ่สะดุ้งที่บ่ ติดดีนะ โอ้แตกพัวๆเลยบ่เดี๋ยว ไม่ยั้งละบ่เนี่ยไม่ยั้งละพี่น้องยำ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 เลยครับมาตาสองเลยบ่เนี่ย ตาแรกบ่ค่อยถือตาสองถือดีพี่น้อง โอ้คักเลยครับเอา โคตรโพ่คักเนี่ย โอ้จังหวะนี้ก็ได้ครับอ้าวยกเอายกเอาเลยพี่น้อง อ้าวสุดยอดครับสุดยอด มันจะว่าในต่อพี่น้อง ยังไงมาบ่ อ้าว โอ้ยแหงเข่าหลายปะเนี่ยอ้าว เข่าหลายแล้วครับเข่าหลายแล้วพี่น้องเข่าหลายแล้วครับ ของยายแพงครับเอาสุดยอดครับ ปวดพวกข้างแน่ แดดฝนพี่น้องฮ้อนเป็นตะไนครับ พ่อครับสมควร เอา มา หมูต่อครับ ปลาน้ำแดงปีแรกปี67พี่น้อง เอามา ผลหัวแรกครับ ผลแล้วครับปลาโอ้ยคักคัก เอามองนี่อยู่ใสแล้วว่าสั้น บ้านน้อยนามีสุขนาสีสุขว่าสั้น บ้านน้อยนาสีสุขตำบลเสาเรา อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ เอาโอ้ยทั้งคุณก็ได้ครับเอาแหแหแห แหครับแห มาแล้วครับแหครับ โอ้ยคักเลยครับเอาสุดยอด เอายายแพงครับมาแล้วครับ เอาแตกแซวเลยครับแตกแซวเลยพี่น้องแตกแซวแล้ว โอ้ เอาหนึ่งยุบใหญ่ๆว่าสั่นว่ายุบน้อยๆว่าเอาว่าสั่นเอายุบใหญ่ๆครับ เอาสุดยอดครับสุดยอด เอา โอ้ยปวดพวกแนวพี่น้องทั้งแหทั้งสะดุ้งครับเอา มึงสักครู่สักครู่พี่น้อง เอาอาจจะเป็นมงเนียไปคลิปสุดท้ายแล้วให้ไปต่อไปครับ ไปมืออื่นต่อพี่น้อง เอามา เอาไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วครับยำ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 เลยครับเอา สุดยอดครับสุดยอด เอา มันจะค้ำกันเลยครับ โอ้แตนครับพี่น้องแตน พอต่อกับแตนพี่น้อง มาแล้วครับ ตอมหัวบึ้มบึ้มแล้วพี่น้อง นะตอนนี้ก็ได้กันเรื่อยๆครับจากมุมจากดำนะเด้อพี่น้องเด้อจากย้อนแสงครับ แดดฮ้อนครับอยู่ในห่มครับพี่น้องเอาต่อครับ ไปเอาต่อครับต่อ โอ้ยไม่แล้วครับไม่แล้วครับยำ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 เลยพี่น้องเอา ไปแล้วครับ เอาตะค่ำตะค่ำครับตะค่ำครับเอามา โอ้ยป่าใหญ่ก็ได้ครับจังหวะนี้เอา สุดยอดครับสุดยอด ต้นตัวเลยครับ โอ้เราบ่เคยได้ปลาเห็นปลาใหญ่ปลาไหลปานนี้พี่น้อง เอาบ่ธรรมดาครับ เอาเบอร์ยักสองจังหวะเลยพี่น้องเด้อ เอา แดดร้อนครับบ่ไหวแล้วครับ ปลาครับได้กันเรื่อยๆอยู่ครับ เอามึงต่อครับ โอ้ได้แล้วครับผมเอาจากย้อนแสงครับ บ่ค่อยสวยปานใดพี่น้องย้อนแสงครับ เอาคำต่อครับ โอ้ยเอาพอได้พอได้ ให้ยังยกพี่น้องพอใหญ่แพงยังยกกัน เอาเสียขยับขยายเลยละครับ โอ้ยคักเลยครับสุดยอด เอา